การตัดสินใจที่ดีเป็นยังไงครับ วันนี้เทมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้ยังอยู่กับเธมส์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต Reinvent นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ดีใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าในชีวิตคนเราทุกๆวันเนี่ยนะฮะ เรื่องนึงที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือทุกๆวันจะต้องมีการที่เราต้องตัดสินใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานต่างๆนะครับ ทุกวันเนี่ยมันคือวันที่เราต้องก้าวเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งการตัดสินใจนั้นถ้าเป็นการตัดสินใจที่ดีใช่ไหมครับ ก็อาจจะนำพาเราไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ตรงขึ้นได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เทมจะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมาจากบทความของ Harvard Business Review นะครับ ที่มีชื่อว่า The Elements of Good Judgment นะครับ ก็คือเป็นองค์ประกอบของการตัดสินใจที่ดีนะครับ ซึ่ง เขียนโดยคุณเซอร์แอนดรูว์ เลคเกอร์แมน ศาสตราจารย์จาก London Business School นะครับ ก็คุณเซอร์แอนดรูว์เนี่ยนะเขาก็ได้พยายามที่จะศึกษาว่าอะไรคือองค์ประกอบในการตัดสินใจที่ดีนะครับ โดยเป็นการไปสอบถามพูดคุยมาจาก ซี อี โอ นะครับของหลายๆบริษัทชื่อดังนะครับ จนเขาก็สามารถสรุปออกมาได้เป็น หก องค์ประกอบของการตัดสินใจ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันดังนี้ครับทุกคน ข้อแรกนะครับคือเรื่องของการเรียนรู้นะ การตัดสินใจที่ดีนะครับต้องเริ่มจากการเรียนรู้ที่จะฟังผู้อื่นนะครับอย่างตั้งใจก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าใจในสิ่งที่ ผู้ส่งสารเขาต้องการจะสื่อออกมานะครับ ทั้งคำพูดที่อาจจะสื่อออกมาตรงๆเนาะ พูดคิดอะไรก็พูดมาแบบนั้น หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆในคำพูด แต่ว่าซ่อนอยู่ในการแสดงออกทางร่างกายนะครับ ทางสีหน้าต่างๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าเราไม่พยายามที่จะ learning เนาะ หรือพยายามเรียนรู้สิ่งที่คนที่ต้องการจะสื่อสารกับเราเนี่ย พยายามเรียนรู้เรื่องนั้นให้เข้าใจเสียก่อนนะครับ พยายามตั้งใจฟังซะก่อนนะครับ ไม่รีบด่วนตัดสินใจล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นพูดง่ายๆมันคือเรื่อง deep listening เนาะ แล้วก็ลิงก์ไปยังปัจจัยที่ที่อาจจะเคยพูดเป็นในหลายๆเรื่องแล้วนะครับ ว่าผู้นำที่ดีจะต้องมีอะไรฮะ empathy ใช่ไหมครับ การมีความเข้าอกเข้าใจในตัวคนอื่น เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกนะครับ เรื่องของการเรียนรู้หรือว่า learning นะครับ องค์ประกอบที่หนึ่ง ถัดมาครับ องค์ประกอบที่สองครับ องค์ประกอบที่สองนะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อใจทุกคน นอกจากการเชื่อในความคิดเห็นของตัวเองแล้วนะครับ เราต้องเปิดใจฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยทุกคน หลักการความเป็นผู้นำที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของ Amazon อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขาบอกว่าผู้นำเนี่ยควรจะหามุมมองที่แตกต่างหลากหลายนะครับ ที่มันไม่เหมือนตัวเองอะ หามาเพื่ออะไรครับ เพื่อมาทำลายความเชื่อของตัวเราเองนี่แหละ นะครับ เราจำเป็นต้องขอความเห็นจากคนอื่น ที่มีมุมมองที่แตกต่างจากเราอะนะครับ เพื่อให้เราได้มองเห็นตัวเองในมุมที่ตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนทุกคน แล้วก็ได้คิดในมุมที่ตัวเองอาจจะไม่เคยคิดนะครับ ซึ่งการขอความเห็นจากคนอื่นเนี่ย นอกจากจะทำให้เราได้เห็นในมุมเหล่านั้นแล้วนะครับ ยังเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยให้ความเชื่อใจกับคนอื่นด้วยนะครับ ถึงขนาดที่ว่าเรายอมเปิดรับฟังไอเดีย ฟังความคิดเห็นจากคนรอบตัวเรานะครับ ซึ่งการเปิดรับฟังไอเดียนี่แหละ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยให้ความเชื่อใจกับบุคคลเหล่านั้นด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่สองครับขององค์ประกอบของการตัดสินใจที่ดี คือคุณต้องได้รับ อินพุต จากหลากหลายด้านนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าคุณไม่มีความเชื่อใจให้กับคนอื่นนั่นเองนะครับ ถัดมาเรื่องที่สามทุกคนองค์ประกอบที่สามนะครับ ประสบการณ์นะ ผู้นำที่มีประสบการณ์เชิงลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆเลยนะครับ จริงๆแล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ แต่บางครั้งก็จะเจอปัญหาว่าเขาจะติดกับประสบการณ์ของตัวเองนะครับ คือเวลาไปเจอในเรื่องที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคยนะครับ ก็จะตัดสินใจได้ไม่ดีเลยนะครับ เพราะมีประสบการณ์ที่แคบมากๆจนเกินไป เนาะ ยิ่งเรามีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นในมุมที่กว้างมากเท่าไหร่ ในหลากหลายมุมมองมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เรายิ่งจะสามารถตัดสินใจในเรื่องนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากทุกคน ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่ดีคือการทำให้คุณมองเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยจากหลากหลายมุมมองหลากหลายแนวคิดให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่คือประสบการณ์ครับ และอันที่สี่นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการปล่อยวางทุกคน มนุษย์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะยึดติดกับความเชื่อของตัวเองเป็นหลักนะครับ แล้วก็รับฟังเฉพาะข้อมูลที่มายืนยันความเชื่อของตัวเอง หรือเราเรียกว่า confirmation bias นะครับ คนที่ตัดสินใจได้ดีจะพยายามไม่ยึดติดกับไอเดียแล้วก็ความเชื่อของตัวเองมากจนเกินไปนะครับ เพราะเขาจะมีกระบวนการในการตั้งคำถาม แล้วก็หาทางพิสูจน์มันออกมาได้อย่างเป็นกลางด้วยเสมอนะครับ ไม่ได้แบบหาอะไรมา confirm bias ของตัวเองอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ถึงมันเลยชื่อว่าการปล่อยวางทุกคน ปล่อยวางในที่นี้คือปล่อยวางอะไรรู้ไหมครับ มันคือการปล่อยวางความเชื่อของตัวเอง ปล่อยวางอีโก้ ปล่อยวางสิ่งที่เราเชื่อมั่นมาก่อนหน้าแล้ว เมื่อเราปล่อยวางอะครับ เราเลยไม่พยายามหาข้อมูลมา support ความเชื่อนั้นของเรานะครับ ซึ่งการที่เรารับข้อมูลรับฟังความเชื่อต่างๆเข้ามา รับข้อมูลมาจากหลายมุมมองมากขึ้นเนี่ย จะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้วก็รอบด้านมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ องค์ประกอบที่ห้าทุกคนคือทางเลือกนะครับ คนที่ตัดสินใจได้ดีเนี่ย เขาจะมองหาทางเลือกที่หลากหลายเนาะ แล้วก็ไม่ยึดติดกับกรอบของวิธีการแก้ปัญหาใด ปัญหาหนึ่งเท่านั้น หรือว่าทางเลือกที่มันมีคนหยิบยื่นมาให้เราง่ายๆนะครับ พวกเขาจะมองหาทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเสมอทุกคน เพราะการตัดสินใจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ว่า ใช่หรือว่าไม่ใช่สมมุตินะครับ มีคนยื่นมาให้คุณเนี่ย เอ๊ะ คิดแบบนี้ใช่ไหมหรือไม่ใช่ คือมันไม่ได้มีแค่นั้นทุกคน แต่ว่ามันยังมีองค์ประกอบมีรายละเอียดอื่นๆนะครับ ดีเทลอื่นๆที่เราสามารถคิดต่อยอดหรือว่าหา option ใหม่ๆเพิ่มให้กับตัวเองได้เสมอนะครับ จำไว้เสมอครับว่าเวลามีใครหยิบยื่นทางเลือกให้กับเรามาแค่สองทางเลือก หรือแค่ทางเลือกเดียวเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในทางเลือกนั้นก่อนตั้งแต่แรก แต่ให้คุณตั้งคำถามว่ามันเป็นอะไรได้อีก มันมีวิธีไหนได้อีกนะครับ เราสามารถคิดในเชิงไหนได้อีกไหมเพื่อที่จะสร้างทางเลือกใหม่ๆออกมาได้นะครับ บางเรื่องเนี่ยการตัดสินใจเรื่องเดียวกันนะครับ ยังมี option ให้เลือกมากมายเลย เช่น สมมุติคุณจะทำเรื่องนั้นหรือไม่ทำนะครับ มีเรื่องเรื่องนึงขึ้นมาเนาะ ตัดสินใจว่าต้องทำหรือไม่ทำ ถ้าทำจะทำเมื่อไหร่ ถ้าไม่ทำไม่ทำเมื่อไหร่ และจะกลับมาเริ่มทำเมื่อไหร่ คือทุกอย่างมันมีหลายมุมมองหลาย option ให้เราสามารถลองคิดลองตัดสินใจและหาทางเลือกให้กับตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกหาทางเลือกให้กับการตัดสินใจนั้น มองให้เห็นทางเลือกที่หลากหลายด้วยเสมอนะครับ อันนี้คือองค์ประกอบข้อที่ห้าทุกคน แล้วก็ข้อสุดท้ายครับคือการส่งมอบหรือว่า delivery นะครับ การตัดสินใจเนี่ยจริงๆแล้วบางที การตัดสินใจที่ถูกทางนะครับ แต่ผลลัพธ์มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ เออ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหลายๆการตัดสินใจที่เราได้คิดไปนะครับ มันไม่ได้ก่อให้เกิดการลงมือทำที่มันเหมาะสมที่มัน make sense มากพอนะครับ ถ้าเราไม่ได้ฝึกการตัดสินใจที่นึกถึงกระบวนการในการส่งมอบงานเหล่านั้น การตัดสินใจที่ทำให้เกิดว่าการลงมือทำต่อเหล่านั้นเนี่ยนะครับ การตัดสินใจที่ดีคือการตัดสินใจที่คิดมาแล้วว่าเมื่อเราตัดสินใจแบบเนี้ยการลงมือทำต่อไปเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรเพื่อให้มันมองเห็นภาพนะครับในการลงมือทำที่ดีนะครับ พูดง่ายๆว่าเวลาเราจะตัดสินใจอะไรนะครับ คุณต้อง อาคิดเสมอว่าจะทำให้ผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้นจริงได้ยังไง หรือใช้ภาษาอังกฤษว่า how เนาะ how นะครับ ทำให้ผลลัพธ์เกิดได้อย่างไร และใครครับที่มีศักยภาพพอที่จะทำสิ่งนั้น by whom นะครับ พูดง่ายๆว่า how by whom นั่นเองนะครับ เวลาตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้คือ หก องค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น เทม recap อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อแรกครับ การเรียนรู้ครับ เปิดใจรับฟังคนอื่น เรียนรู้สิ่งที่คนอื่นเล่าให้ฟังก่อนเสมอนะครับ อย่ารีบด่วนตัดสินใจครับ ข้อที่สองครับ ความเชื่อใจครับ คุณต้อง trust คนอื่นด้วย เปิดโอกาสให้คนอื่นได้เสนอความคิดเห็นนะครับ การที่คุณให้ trust กับคนอื่นเนี่ย คุณจะได้ความคิดเห็นออกมาในหลากหลายมุมมากนะครับ อันที่สามคือประสบการณ์นะครับ ยิ่งรู้กว้าง ยิ่งมองเห็นการ ทิศทางที่สามารถตัดสินใจหรือว่ารูปแบบการตัดสินใจในเรื่องเดียวเนี่ยได้ในหลากหลายทิศทางมากขึ้นนะครับถัดมาข้อที่สี่เรื่องของการปล่อยวางทุกคนเราต้องปล่อยวางอีโก้ของตัวเองนะครับไม่ทำไม่หามัวแต่มาหาข้อมูลที่มา confirm ความเชื่อของเรานะครับเพราะว่าหลายครั้งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับถัดมาข้อที่ห้าทุกคนทางเลือกครับเราสามารถตัดสินใจมันไม่ได้มีการตัดสินใจที่มีแค่ใช่หรือไม่ใช่หรือมีแค่ทางเลือกเดียวหรือสองทางเลือกเท่านั้นนะครับแต่เรายังมีรูปแบบการตัดสินใจที่สามารถสร้างได้ในหลากหลาย condition เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างทางเลือกในการตัดสินใจได้และข้อสุดท้ายคือการส่งมอบครับข้อที่หกนั่นเองนะครับการตัดสินใจที่ดีคุณต้องตอบคิดต่อให้ได้ว่าเมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วนะครับจะทำให้การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไรนะครับหรือ how เนาะและใครที่จะเป็นคนทำเรื่องนั้นนะครับหรือว่า by whom นั่นเองนะครับและนี่ก็คือหกองค์ประกอบของการตัดสินใจที่ดีที่เทมจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นั่นเองนะครับ เทมอยากจะปิดท้ายด้วยประโยคประโยคหนึ่งละกันของคุณโทนี่โรบินส์นะครับหลายคนน่าจะรู้จักดีเนาะเป็นโค้ชชื่อดังในระดับโลกเนาะซึ่งโค้ชผู้บริหารหรือว่าผู้มีชื่อเสียงต่างๆในระดับโลกมาหลากหลายมากนะครับคุณโทนี่โรบินส์เขาบอกไว้แบบนี้ครับทุกคน Success in life is the result of good judgment นะครับ Good judgment is usually the result of experience and experience is usually the result of bad judgment แปลเป็นไทยว่าความสำเร็จในชีวิตนะครับเกิดมาจากการตัดสินใจที่ดีนะซึ่งการตัดสินใจที่ดีนะครับก็เกิดมาจากการที่เรามีประสบการณ์ในการตัดสินใจเรื่องนั้นๆนะครับและการที่เราจะมีประสบการณ์ในการตัดสินใจเรื่องนั้นๆได้เนี่ยนะครับก็ต้องเกิดมาจากการตัดสินใจที่แย่ๆมาก่อนหน้าแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากที่จะตัดสินใจให้ดีได้มากขึ้นใช่ไหมครับให้เริ่มจากการลองตัดสินใจบ่อยๆก่อนนั่นเองนะครับอย่าเพิ่งไปสนนะครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดอย่างไรนะครับขอให้เรากล้าที่จะได้ลองตัดสินใจได้ฝึกตัดสินใจอยู่บ่อยๆนะครับแล้วการตัดสินใจแย่ๆดีๆผสมปนเปกันของพวกเราในทุกๆวันเนี่ยนะครับจะนำมานำพาเราไปสู่ประสบการณ์ที่ดีนะครับและทำให้เราเกิดเป็นความสามารถในการตัดสินใจที่ถูกต้องให้กับชีวิตของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับและนี่ก็คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ ทั้งหมดในวันนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ดู YouTube เนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่เทมจะมาเล่าให้ฟังกับเพื่อนๆในทุกอาทิตย์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ